อ่ะสวัสดีครับอันนี้เป็นคลิปสั้นๆที่จะมาเสนอแนะวิธีการแก้ปัญหาเรื่อง mana สำหรับสาย พระหรือสายวิสาที่ใช้ skill ยิงเป็นหลักเดี๋ยวเรามาดูช่วงจังหวะที่ mana มันลดสังเกตดูที่ตรง mana มันลด skill ที่ใช้เนี่ยผมใช้ skill เดียวคือใช้ mana สี่สิบห้า มันจะมีบางจังหวะที่เรายิงต่อเนื่องมากๆอย่างเช่น จังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะยิงต่อเนื่องแล้วเพราะตอนนี้มันรอบตัวมันไม่มีใครกวนแล้ว คุณสังเกตดู mana ที่ลดกับดู action ของตัวละคร เนี่ยมันจะชะงักอยู่แป๊บหนึ่งเมื่อกี้ห้าสิบสี่ใช่ไหม เราต้องการ mana ห้าสิบห้า มันเลยยิงไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูว่าจังหวะที่มันต่ำกว่าห้าสิบสี่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยยี่สิบเจ็ดละ เด้งขึ้นร้อยยี่สิบเก้าก็ยังทันอยู่ ห้าสิบเอ็ดยิงไม่ได้ หยุด ชะงักไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาทัน action เมื่อกี้คงจะเห็นนะ ถ้าใครยังไม่เห็นเมื่อกี้ลอง replay ช็อตเมื่อกี้อีกทีนะอ่ะช็อตนี้ก็ได้ นี่ได้อีกแล้ว เท่ากับว่าเราจะมีช่วงเว้นว่างระหว่างเวลาที่ mana มันตกลงเนี้ย เนี่ยหนึ่งประมาณหนึ่งวินาทีที่จะโดน มอนตกฟรีๆซึ่งแต่ก่อนผมใช้เซตคาเมียนเนี่ยใช้เซตนี้ใช้เซตคาเมียนก็คือที่มันแจกตามระบบเกมนะครับ ปรากฏว่าเซตนี้มันจะโดน มอนตกฟรีอยู่ประมาณสามวินาที ไอตัว mana ถึงจะเด้งขึ้นมาทัน แต่เมื่อหกเปลี่ยนมาใช้เซตนี้ เป็นหัวซูไบนะฮะหัวซูไบแล้วก็เท้าซูไบ โรบนะครับโรบ จะเห็นว่ามันเขียนไว้ว่าจะมี MP Recovery อีก ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็นจุดเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เรา แตกต่างจากคาเมียนส่วนอีกสามส่วนก็คือเสื้อมือเท้าเนี่ยผมใช้เซตความรู้ซึ่งก็มีขายใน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 ร้าน เอ บี ซี อ่า ตรงนี้เป็นอะไรที่ยากนิดนึงแต่ก็คงไม่ยากเกินความสามารถ ก็คือมันบอกว่าเซตของมันเองเนี่ยถ้าสองชิ้นเนี่ยบวก MP สี่สิบซึ่งเราไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่แต่ถ้าสามชิ้นเนี่ยจะบวก M Attack สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมมองว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพราะมันจะมีโอกาสบางครั้งที่จะทำให้ เวลาเรายิงไปแล้วเนี่ยเวทมันอาจจะเหลืออยู่จิ้งหนึ่ง ปกติต้องยิงสี่หนยิงจะตายแต่ถ้าสามหนมีคริสักหนและมันจะได้อีกยิงอีกสองครั้ง ประมาณนี้เออมันจะลดการใช้มานาไปได้สักครั้งหนึ่งจากการยิงทั้งหมด ห้าครั้งเนี้ยมันก็ทำให้เรายิงได้ต่อเนื่องมากขึ้นจังหวะยิงก็ไหลลื่นขึ้น ถามว่าทำไมทำไมเนี่ยแล้วทำไมต้องบวกหกเพราะว่าตัวเซตไอตัว item ของมันเองเนี่ยนอกจากเซต ที่เป็น two piece กับ three piece เนี่ยแล้วเนี่ยตัวมันเองแต่ละชิ้นเนี่ย ถ้าเราบวกหก ให้มันอย่างน้อยสองชิ้นเนี่ยมันจะได้ MP Recovery Bonus อีกบวกหกด้วย ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าใส่สามชิ้นน่ะมันจะบวกเป็นสิบสองหรือเปล่าผมยังไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าสิบสองหรือมันจะเป็นแค่บวกหก สองชิ้นเนี่ยจะขึ้นเด้งที่บวกหก สามชิ้นจะเป็นบวกสิบสองหรือเปล่าหรือต้องหรือสามชิ้นยังบวกหกอยู่อันนี้ไม่ทราบจริงๆคงต้องไปทดลองตัวเลขกันเบื้องลึกเอาเองแต่เบื้องต้นก็เอามาให้ดูว่าเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นอย่างนี้ ใส่เซตนี้ ไอ้นี่ก็ไม่บวกไม่บวก เพราะไม่มีปัญญาบวกบวกไปแล้วก็ได้แค่ความถึกเพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่อง regen mana เลยยกเว้นว่าคุณมีความสามารถที่จะบวกมันแต่ละชิ้นเนี่ยขึ้นไปถึงบวกหกอีกเหมือนกัน ซึ่งเสื้อคลุมตั้งแต่ ดี บี ซี เนี่ย ดี ซี บี เนี่ย มันเป็นอย่างนี้หมดเลยก็คือเนี่ยถ้าเป็นบวกหกปั๊บมันคุณจะได้ Recovery Bonus บวกหกเสมอ ซึ่งอนาคตก็คาดการไว้ว่าจะอัปเกรดด้วยการซื้อ ดุมคลุม มาใส่ในส่วนของเสื้อมือเกงอีกต่อหนึ่ง ดุมคลุมนี่รู้สึกว่าเสื้อกับเกงมันจะเป็นส่วนเดียวกันนะถ้าจำถ้าจำไม่ผิด คราวนี้มันจะได้อะไรตัวดุมคลุมเนี่ย มันก็ได้เรื่องของ MP Recovery ห้าจุดสองหก แบบนี้เหมือนกันก็คือเหมือนกับเราเอาไอ้ตรงนี้ออกแล้วเราอัปเกรดขึ้นผมคิดว่าตัวค่า Regen MP ของเราเนี่ยมันไม่แตกต่างจากของเดิมหรอกคือผมว่าคิดว่ามันก็ยังเท่านี้แหละถ้าเราเปลี่ยนแค่ชุดนะ ถ้าเราเปลี่ยนแค่ชุดยังไงมันก็ยังเท่าเดิมก็คือเด้งมาหมดเด้งขึ้นใหม่เด้งมาหมดเด้งขึ้นใหม่อยู่อย่างนี้แหละ แต่ที่เราจะได้เพิ่มเมื่อเราอัปเกรดชุดก็คือได้ความถึกเพิ่มขึ้นเราทนมอนได้มากขึ้น ทำให้เลือดเราไม่ลดต่ำจนมัน skill เด้งเลือดเด้งไม่ทันเพราะเวลาเราปล่อยนี่เราไม่สามารถปล่อยพร้อมกับตั้งให้มัน heal ตัวเองไปด้วยได้อยู่แล้วเพราะว่ามันแป๊บเดียว mana ก็หมดเลย <laughs> ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง ที่ก็จะแนะนำอันต่อไปก็คือตัว อี วา Talisman ซึ่งตอนนี้ผมบวกแตกไปแล้วไม่มี อี วา Talisman ที่มันแจกใน Daily Login นะครับ ที่เป็นกล่องสีฟ้าๆเนี่ยถ้าคุณบวกได้ประมาณสามเนี่ย เอามาใส่เลยกับตัวตัวที่ใช้เวทเป็นหลักจะดีมาก สี่ ห้า หกนี่คือดีมากๆแล้วเอามาใส่ช่องแทนเอเดนเลยเพราะว่าการฆ่าการ cast speed อะไรพวกนี้มันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับเวลาเรามาเวล เอ็กซ์ พี ก็ไม่จำเป็นนะสิ่งที่จำเป็นของนักเวทคือการ regen mana ยังไงก็ได้ให้พอแล้วต้องให้แรงไว้ก่อนเน้นแรงเน้นเน้นพอเน้นแรงนี่คือสิ่งที่ผมเป้าหมายจะอันต่อไปแต่ตอนนี้ไอเอวา Talisman มันไม่เอามาขายใน แอล ทู Coin Shop นะฮะก็เลยเรายังทำอะไรไม่ได้ ปกติเนี่ยมันจะขายตรงนี้ แอล ทู Coin Shop ตรงนี้เราต้องเอาตังค์แต่ละวันไปซื้อแต่ตอนนี้มันไม่เอาขายไม่ยอมเอามาขาย มันเอาก็อย่างอื่นมาเกือบครบแล้วนะ Aden Talisman เนี่ยเอ่อ Ring of Silence แล้วก็ Dragon Valley Ring เอเนี่ยครบแล้วแต่ Eva Talisman ซึ่งเป็นของพื้นฐานมากๆนะในสลับเรื่องของเซิร์ฟนี้ ไม่เอาเข้าก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเมื่อไหร่จะเข้าถ้าเอาเข้าเมื่อไหร่เนี่ยชีวิตของอาชีพที่ใช้เวทเป็นหลักเนี่ยจะดีขึ้นมากๆครับ ว่ามันจะทำให้การเด้ง mana เร็วขึ้นแล้วก็พอเพียงไม่จะมีจังหวะชะงักอีกต่อไปแต่ถามว่า เด้ง mana มันเกี่ยวมันพอเพียงไหมสำหรับการไปเวล ผมคิดว่ายังไงซะก็ไม่พอ เพราะมันยังมีเรื่องของค่า M Attack อยู่ดีเพราะยังไงคุณก็ต้องอัพชุดอัพมาอัพ defense มากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนอาวุธไปคิดว่าหลังเจ็ดสิบหกหรือหลังแปดสิบเนี่ยอาวุธเอเดนเนี่ยยังไงก็ไม่พอคุณก็ต้องไปตีพวก อาวุธ B บวก บวกเก้าคิดว่าต้องบวกเก้านะบวกเก้ามาใช้หรืออย่างน้อยก็ต้องไปใช้อาวุธ A บวกสี่เลย อันนั้นคิดว่าน่าจะจริงจะพอในการเวลแบบโซโล่ แต่ถ้าเป็นกลุ่มหรือเป็นเป็นปาร์ตี้เนี่ยโอเคยังไงมันก็พอแล้วช่วยๆกันยิงมันโอเคคุณอาจจะใช้ Aden ยันแปดสิบ แปดสิบห้าได้ ในความคิดผมในความเห็นผมนะ แต่ถ้าไปโซโล่นี่ยังไงก็ใช้อาวุธ Aden ที่บวกสิบบวกสิบเอ็ดอย่างเงี้ยผมคิดว่าไม่น่าจะรอดหลังจาก เจ็ดสิบหกหรือแปดสิบไปแล้วอะไรเงี้ยโอเควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับเรื่องของ การทำตัว regen mana สำหรับสาย wizard หรือพระที่ใช้ skill เวทยิงเก็บเวลเป็นหลัก ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดี